อ่า Honda Scoopy นะครับ ตอนนี้คือระบบสตาร์ทไม่ทำงาน แล้ว เจ้าของเขาจะเอามาให้เปลี่ยนแบตนะครับ แต่ เดี๋ยวเช็คดูก่อนนะครับว่าเป็นที่แบตหรือเปล่า อ่า ขึ้นขาตั้งนะครับ ขึ้นขาตั้งเปิดสวิตช์ เปิดสวิตช์ ไฟสถานะเรือนไมล์ทำงาน ไฟเลี้ยวทำงานปกตินะครับ ดูแตร แตรทำงานนะครับ ดัง แล้วก็ลองสตาร์ทดูนะครับ นี่กำเบรกนะครับ สตาร์ท ไม่มีเสียงอะไรเลยนะครับ เนี่ยกำเบรกแล้วก็สตาร์ท เดี๋ยว กำเบรก กำเบรกหลังดูนะครับ สวิตช์ฝั่งนี้นะครับ เบรกฝั่งนี้ อ้าว แล้วก็จะลองสตาร์ทนะครับ กดปุ่มสตาร์ท พอดีถ่ายคนเดียวนะครับ นี่กดปุ่มสตาร์ทแล้วนะครับ เงียบเหมือนกัน ตอนนี้ก็คือ ไฟ ไฟสถานะที่เรือนไมล์ทำงาน แต่ว่าเวลาเบรก ไฟเบรกไม่ติดนะครับ ไฟเบรกไม่ติด ก็ สงสัยว่าน่าจะเป็นที่สวิตช์ สวิตช์เบรก นะครับ ทั้งสองด้านเลย ทั้งของด้านด้านด้านซ้าย เบรกหลังแล้วก็ด้าน ด้านขวาของเบรกหน้านะครับ เดี๋ยวจะเช็คสวิตช์ดูนะครับ เดี๋ยวจะลองดึงสายไฟที่เข้าสวิตช์เบรกหน้า ออกมาต่อตรงดูนะครับ อ่านี่ดึงมาแล้วนะครับ สายครีม สายครีมเสียบเข้าไปนะครับ ครีมปากแหลมนะครับ เดี๋ยวก็จะให้ ให้ไฟเนี่ย เดินผ่านครีมนะครับ แทนที่จะเดินผ่านสวิตช์ เหมือนกับว่าเราต่อตรงไม่ผ่านสวิตช์นะครับ อันนี้ก็คือข้อควรระวังก็คืออย่าให้โดน ส่วนที่เป็นโลหะนะครับ เอาลองเปิดสวิตช์ดูนะครับสวิตช์กุญแจ สวิตช์กุญแจแล้วก็เบรกนี้ไม่ต้องกำเลยนะครับเพราะว่าเราต่อตรงนี้แล้ว ลองดูนะครับเดี๋ยวเอาขาตั้งขึ้น อ่า แสดงว่าเป็นที่สวิตช์ตัวนี้นะครับสวิตช์เบรก ฝั่งนี้ก็เป็นนะครับเดี๋ยวดึงดูดึงอันนี้ดูแล้วก็ ทดสอบด้าน ซ้ายนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวกำเบรกด้านซ้ายแล้วก็สตาร์ทดูนะครับ ด้านนี้ไม่ผ่านสวิตช์ อ่าไม่ทำงานนะครับ ไม่ทำงาน เนี่ยกำแล้วนะครับไม่ทำงาน แสดงว่าสวิตช์เบรกเป็นทั้ง สองด้านนะครับเป็นทั้งสองด้าน โอเค เดี๋ยวเปลี่ยนสวิตช์เบรกกัน อืม อ่า อ่าดึงมา ดึงมาเลย เปิดกุญแจเทส สตาร์ท เอาสตาร์ท อ่า ก็ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน อ่ะ ได้ โอเค โอเค เลย เปิดกุญแจกำเบรกกดสวิตช์ เอาดับ เปิดกุญแจแล้วมากำเบรกข้างนี้ แล้วกดสวิตช์ โอเค ดับ